กล่องใบหนึ่งนะครับมีลูกปัดสีน้ำเงินอยู่10ลูกนะครับมีสีเขียวอยู่8ลูกแล้วก็มีสีแดงอยู่14ลูกนะครับ ถ้าต้องการให้มีจำนวนลูกปัดนั้น สีเขียวนะครับเพิ่มเป็น 75% นะครับเขาบอกว่าเราจะต้องใส่ลูกปัดลงไปเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับมันถึงจะได้เป็น 75% ของทั้งหมดนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับสมมุติครูให้ ความยาวของอันนี้ก็คือลูกปัดทั้งหมดนะครับอันนี้คือลูกปัดทั้งหมดในนี้ก็จะประกอบไปด้วยลูกปัด3ชนิดด้วยกัน3สีด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น3ชนิดด้วยกัน นะครับ มีสีเขียวนะครับ มีสีเขียวนะครับ8ลูกนะครับแล้วก็มี น้ำเงิน10นะครับอันนี้เป็นน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน10แล้วก็มีสีแดงนะครับ มีสีแดงอยู่14นะครับ ทีนี้เราต้องการเพิ่ม ลูกปัดเข้าไปนะครับก็จะเพิ่ม สีเขียวเพิ่มแต่สีเขียวอย่างเดียวนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับถามว่าเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่นะครับมันถึงจะออกมาเป็น สีเขียว นี่คือส่วนที่เป็นสีเขียวที่ เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วมันจะเป็น 75% ของทั้งหมดเลยนะครับ 75% นี่คืออะไรครับ 75% ก็คือ 75 ส่วนด้วย100ทั้งหมดมี100ส่วนนะครับสีเขียวจะมีอยู่ 75% นะครับหรือว่าถ้าตัดก็คือ3ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนนะครับอันนี้คือสีเขียวนะครับ สีเขียวจะเท่ากับ3ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนนะครับแล้วก็ทีนี้ ส่วนที่เหลือก็คือน้ำเงินบวกกับแดงเนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับ จะเป็น1ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนนะครับก็ ไม่ยากแล้วนะครับก็คือน้ำเงินกับแดงเนี่ยก็เท่ากับ10บวก14นะครับก็เป็น24นะครับ เพราะฉะนั้น1ส่วนนะครับ1ส่วนจาก4ส่วนนี้นะครับ1ส่วนจะต้องเท่ากับ24ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวต้องมีกี่ส่วนครับต้องมี3ส่วนนะครับ ต้องมี3ส่วนก็ต้องเป็น24คูณ3นะครับ24คูณ3ก็ต้องได้เท่ากับ72ลูกนะครับ เมื่อเติมเข้าไปแล้วต้องมี72ลูกนะครับก็คือจากตรงนี้ถึง72ลูกนะครับ เฉพาะสีเขียวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ใส่เพิ่มเท่าไหร่ครับ ต้องใส่เพิ่มเท่ากับ72ลบ8นะครับ ต้องเพิ่มอีก64ลูกนะครับ ก็ตรงนี้ต้องเป็น64นะครับเราก็จะได้ เป็น 75% ของทั้งหมดนะครับ หรือใครจะ ไปใช้วิธีการแก้สมการก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะลองแก้สมการให้ดูนะครับก็ไม่ยากนะครับ วิธีแก้สมการนะครับ สีเขียวต่อด้วยทั้งหมดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ75นะครับส่วนด้วย100นะครับ แต่ทีนี้เวลาเราเติมเข้าไปถูกไหมนะครับถ้าตรงนี้เรายังไม่ทราบค่าถูกไหมนะครับสมมุติครูให้เป็น A แล้วกันนะครับเป็นไงครับ สีเขียวตอนนี้มีเท่าไหร่ครับก็ต้องมี A บวก8นะครับ จากทั้งหมดเท่าไหร่ครับจากทั้งหมด A บวก8บวก10บวก14นะครับ ก็แก้สมการตรงนี้ออกมาหาค่า A นะครับก็จะได้คำตอบนะครับอันนี้ก็ตัดไปก็เหลือ3ส่วน4นะครับ3ส่วน4เท่ากับ A บวก8นะครับส่วนด้วยอันนี้ก็บวกกันนะครับได้32นะครับ A บวกด้วย32เจอสมการแบบนี้ทำไงครับเราก็คูณไขว้ขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น 3a บวก32นะครับเท่ากับ 4a บวก8อย่างนี้นะครับ เราก็กระจายเข้าไปนะครับ 3a บวกด้วย3คูณ32นะครับก็เป็น96นะครับก็เป็น 4a นะครับบวก32นะครับ เราก็ลบ 3a ทั้งสองฝั่งนะครับก็เหลือ a นะครับแล้วก็ลบ32ทั้งสองฝั่งนะครับครูทำรวดเดียวเลยนะครับก็ได้คำตอบมาทันทีนะครับได้64นะครับก็ตอบ64ลูกเหมือนกันนะครับ ก็ได้ทั้ง2วิธีนะครับก็แล้วแต่นะครับ